Hello everybody. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน My name's พิญญดาพัฒนพงศ์สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทค่ะ การใช้ a และ an A จะออกเสียงว่า a an จะออกเสียงว่า an a และ an มีค่าเท่ากับหนึ่งใช้วางหน้าคำนามที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียว ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ทั่วไปและไม่ชี้เฉพาะเจาะจง a จะใช้วางไว้หน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยตัวพยัญชนะ เช่น a book หนังสือหนึ่งเล่ม A pen ปากกาหนึ่งด้าม A cat แมวหนึ่งตัว ข้อสังเกต เราจะเติมตัว a ก็ต่อเมื่อตัวที่เป็นตัวแรกของคำนามต้องเป็นตัวพยัญชนะนะคะ An จะใช้วางไว้หน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยตัวสระ A E I O U ตัวอย่างเช่น an apple แอปเปิลหนึ่งผล An elephant ช้างหนึ่งตัว An orange ส้มหนึ่งผล An umbrella ร่มหนึ่งคัน ยกเว้นบางคำที่ไม่ต้องขึ้นต้นด้วยสระ แต่สามารถใช้ an มานำหน้าได้ เช่น an hour แปลว่าหนึ่งชั่วโมง เนื่องจากอักษรตัว h จะออกเสียงเป็นสระ หรือเสียงของสระอนั่นเอง h จะออกเสียงนี้นะคะ บางคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว u แต่เราก็จะใช้ a มานำหน้าได้ เช่น a unit หน่วย a university มหาวิทยาลัย A uniform เครื่องแบบ หมายเหตุ เนื่องจากตัวอักษรตัว U จะออกเสียงเดียวกับตัว Y หรือจะออกเป็นเสียงยอนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของการเติม a This is a car. It is a bag. She is a nurse. I am a student. He is a teacher.
ตัวอย่างของการเติม an It is an apple. This is an egg. This is an ice cream. It is an orange. เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจบ้างหรือเปล่าคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่ดูคลิปจบแล้ว ครูก็จะมีแบบฝึกหัดแล้วก็ใบงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูก็ต้องขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน See you later. Bye. อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ